สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐมนต์ ต้องเดชนะคะ จบม.6 จากโรงเรียนสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ รู้จักเนื่องจากตอนจะจบม.6 นะคะแล้วโรงเรียนก็จะจัดแนะแนวให้แต่มหาลัยเข้ามาแนะแนวค่ะ แล้วหนึ่งในนั้นก็มี e-tech เข้ามาแนะแนวด้วย เป็นโครงการ3มนะคะ ซึ่งหนูมองว่ามันสะดวกต่อนักเรียนที่ต้นทุนน้อยนะคะ ที่สามารถเรียนด้วยทำงานได้ด้วย มันสะดวกต่อการเงินต่อพ่อแม่ต่อคนรอบข้างที่แบบว่าไม่ต้องมาคอยทำงานหนักส่งเราเพราะว่าเราส่งตัวเองเรียนได้ ตอนนี้ทำ TS อยู่ตอนนี้เป็นพนักงานตรวจค้นนะคะ ตรวจค้นเอ็กซเรย์กระเป๋าทำงานที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ งานนะคะหลักๆนะคะก็คือการโหลดกระเป๋าก็คือนำกระเป๋าผู้โดยสารนะคะ แยก iPad Laptop เข้าเครื่องเอ็กซเรย์ งานของส่วนตัวเราจะได้ทำทั้งโหลดกระเป๋า หรือเขาเรียกว่า bag อย่างใน bag ก็คือการเปิดกระเป๋าผู้โดยสาร หรือว่าการดูจอการดูบัตร ทุกตำแหน่งหน้าที่นะคะ ก็จะมี รุ่นพี่ที่เขาอยู่ประจำจุดที่เขาเป็นทำงานหลายปีแล้วนะคะ เขาจะคอยประกบเราตลอดไม่ต้องกลัวว่าจะทำงานพลาดหรือว่าทำงานไม่ได้ เพราะว่า เรามีรุ่นพี่สอนตลอดแล้วยังมีครู OJT ก็คือครูรุ่นพี่ที่ไปสอนว่าหลักการการพูดการสื่อสารกับผู้โดยสารเป็นยังไงไม่ทำให้เราผิดพลาดนะคะ มันจะดีตรงที่ เราสามารถไม่รู้อะไรก็สามารถถามรุ่นพี่ได้ตลอด เขาพร้อมที่จะคอยให้คำปรึกษาเราตลอดนะคะ ตอนนี้จะอยู่ที่ 14,000 ถึง 20,000 นะคะ ตอนเข้ามาเริ่มแรกบริษัทจะมีหอพักให้ฟรี 2 เดือนค่ะ บวกกับรถรับส่งฟรีตลอด ใช่ค่ะ ตอนอบรมก็จะมีรถรับส่งตลอด พออบรมครบ 10 วันมาทำงานก็จะมีรถรับส่งพนักงานผ่านตลอด ใช่ค่ะ พักฟรี 2 เดือน พอเดือนที่ 3 ก็ออกมา หาหอ ตอนนี้หนูมาอยู่หอประมาณ 4,800 หาร 2 กับเพื่อนนะคะ รวมค่าน้ำค่าไฟก็ไม่ตกถึง 3,000 นะคะ ใช่ เรียนออนไลน์ 100% นะคะ ก็จะจัดสอบทุกวันอาทิตย์ สอบออนไลน์เลยค่ะ มันสะดวกต่อคนที่ทำงานจริงๆ มากเลยค่ะ เพราะเราแค่พอถึงเวลาสอบเราก็แค่ตื่นมาตอนจะสอบแล้วก็นั่งเปิด แอปที่เขาให้สอบนะคะ แล้วก็นั่งสอบเลย เรียนออนไลน์ก็สะดวกเรียนตอนไหนก็ได้ เรียนตอนที่เราว่างหรือเราเลิกงานว่างก็มาเลคเชอร์ในสมุดแล้วก็เตรียมอ่านหนังสือสอบ ทุกวัน ตอนนั้นคิดว่าจะต่อค่ะ แต่ว่าเนื่องจากพ่อแม่มีเป็นฐานะที่ค่อนข้างที่จะยากจนนะคะ แม่เลยบอกว่า แม่ไม่ขอแม่ไม่ต่อนะ เพราะว่าแม่บอกว่าไม่ไหว หนูเลยเอาโบชัว e-tech นะคะยื่นให้แม่ดูว่าหนูขอเรียนต่อตรงนี้ได้ไหมเดี๋ยวหนูทำงานด้วยเรียนด้วย <laughs> พูดเลยจะร้องไห้หนูทำงานด้วยเรียนด้วยได้ไหมเพราะว่าไม่ต้องห่วงว่าหนูจะไปอยู่กับพี่ชายนะคะ เป็นพี่แท้ๆนะคะ ก็เลยอยู่ความดูแลพี่ชายแม่ก็เลยโอเคงั้นก็เรียนต่อเลย แม่เลยบอกว่าถ้าอยากเรียนต่อป.ตรีก็ค่อยก้าวทีละสองดีกว่าไหมมันจะได้ไม่เจ็บหนัก พอเราไม่ไหวเราอย่างน้อยเราก็ อย่างน้อยเราก็มีปวสอยู่นะคะใช่ อยากฝากน้องๆนะคะว่าการที่เรา จะออกมาจากบ้านอ่ะมันไม่ใช่เรื่องยากเลยถ้าเรามีความพร้อมหรือว่าไม่ต้องกลัวมีอุปสรรคเลยเพราะทุกคนน่ะเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือเราถ้าเราใจเราพร้อมที่จะออกมาจากตรงนั้นน่ะถ้าเราก้าวมาจากตรงนั้นได้เราก็สามารถเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ดูแลตัวเองได้ไม่ต้องกลัวที่จะแบบว่า ออกมาจากพ่อออกมาจากแม่แล้วกลัวไม่มีใครดูแลไม่ต้องกลัวนะคะเพราะทุกคนคอย support ตลอดยังมีรุ่นพี่รุ่นใดคอยให้คำปรึกษานะคะโครงการ3มมันดีมากๆค่ะดีสำหรับคนที่ต้นทุนน้อยจริงๆเข้าใจอารมณ์ของคนที่อยากเรียนแต่ ฐานะครอบครัวค่อนข้างที่จะไม่สามารถส่งเราได้อันนี้เข้าใจเพราะเป็นเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันดีตรงที่เราสามารถทำงานด้วยเรียนด้วยเรามีตังค์ใช้ส่งให้พ่อแม่เราไม่ต้องไปลำบากใครนะคะแล้วก็พ่อแม่ก็จะพลอยภูมิใจกับตัวเราด้วยว่า ว่าวันหนึ่งอ่ะเราสามารถเรียนจบได้โดยไม่ต้องพึ่งใครโดยที่พ่อแม่มันจะภาคภูมิใจกว่าที่ เงินพ่อแม่ส่งเราถ้าว่าเงินเราส่งตัวเราเองเราจะแบบว่ามีความแบบว่าภาคภูมิใจว่านี่คือเราจบเพราะเงินตัวเองนะพ่อแม่คงภูมิใจแล้วก็ มันดีที่ เราได้ประสบการณ์แล้วเราจะเป็นผู้ใหญ่เราจะเป็นผู้ใหญ่ได้เร็วขึ้นนะคะเราจะแบบรู้สังคมรู้ความเป็นจริงคือเป็นยังไงใช่